สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EGING Easy นะ เดี๋ยววันนี้พี่พาไปตกปลาครับผมนี
ไป
่ พร้อมไหมครับวันนี้ สุดยอดนะวันนี้นะ
ค่ะ
ลุยนะลุยแต่น้ำเช้านี่ลุยงานปลากันก่อนนะ
ตก ปลามันตกไงคะ
นี่แหละเนี่ยนี่แหละนี่แบบนี้แหละย่อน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 เดี๋ยวก็กิน
A few moments later.
อุ้ยทางซ้ายทางขวาเลยครับ battle กันครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้วัฒนาเข้ามาครับ
หลุดคนนั้นโดนน้ำครับ
ใครหลุดคนนั้นโดนน้ำครับ มาแล้วครับ
รอดแล้วหนึ่งครับ
น้ำโซดาขึ้นแล้วครับ
รอดแล้วหนึ่งครับ
แล้วครับฝาเบรกจะตกน้ำแล้วครับคันนี้ครับ นี่เราก็เข้าสู่หมายแรกครับผม
นี่จะหลับรอแล้วเอา เป็นภาระเขาแท้ๆกูเนี่ย
แพมแพม
นี่กูสัญญาพิมพ์กูจะเป็นภาระของทีมงานอีกต่อไป วันนี้กูจะหมานมากบอกเลย
ครัวผักบุ้งจีนมาไหมครับ
แม้กูไม่เอาผักจีนมานี่กูเอาผักคะน้ามา
เช้ามาเริ่มปวดขี้ตังหงิดตังหงิด
ไม่เคยขี้ที่ปั๊มมาก่อนกูต้องจัดแล้วกูเช้านี้
กูต้องจัด
ต้มปลาจากกู
ต้มปลาจา
จิ้มทีเด็ด
เผือก จาเปลือกกุ้ง วันนี้เรามากับสายอามิกะของชิคารีครับผมสีสันสวยงามนี่ ลื่นเนียนกิ๊บ สุดยอดไปเลยขอบพระคุณชิคารี ที่สนับสนุนครับผม เฮ้ย มาแล้วครับไต่มาแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหเจ็ตโบ๊ทมาเลยครับผมโอ้โห สวย
ไปนี่นะ
สุดยอดไปเลย อนาคตของชาติ ครับตัวแรกครับ สุดยอดไปเลยวู้ อุ้ย อุ้ย เกือบแล้ว ขอถังนะถังแดง
ทั้ง
สายอามิกะ 0.8 นุ่มลื่นตีไก่ ครับผมแผ่มแพม <laughs> ถ้าใช้ดีนะถ้าพูดถึงอ่ะอุ๊ดึงโอ้โหตกใจเลย กำลังจับสายดึง <laughs> ออกจากมือ ไอ้แม่ย้อย
โอ้ไหนมังกรอ่ะ ก็น้าอ้นใช้มังกร
<laughs> เออเอาที่ นี่โดนแล้วเนี่ยเห็นไหม โดนแล้วเนี่ยคามือเลยครับผมคากล้องเลย เห็นเลย โอ้โอ้สู้สู้ครับสู้โอ้สู้สู้สู้ โอ้โอ้สู้สู้สู้โอ้ มันสู้ครับวาสนา
เราก็ได้แล้วเราก็เลยปะการังเบลอเลย
โอ้โห สุดยอดไปเลย ไซส์ใหญ่ครับผม ใหญ่สุดของวันนี้แล้ว เข้าไปครับ หมายเดิม ตีตรงเข้าไปอุ้ยข้างหลังลั่นครับ อุ้ยข้างหลังลั่นครับ หลังเรือลั่นครับ
เราก็จะได้ครึ่งทางเขา
โอ้โหสถานเรือมาเลยครับปื๊ด สุดยอดไปเลยสวยๆ
ต้องใส่ถังเหรอ หรือใส่ถังนั้น
ใส่ทางนั้นดิ ได้เป็น เราเอาถุงซิปมาไหม
โอ้ยสำหรับจ๋านิดหน่อยแล้วไม่ต้องล้าง
อุ้ยอุ้ยสุดยอดไปเลยโดนสนาโดนแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ใส่ตึงๆครับผม ใส่สวย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยกเลยครับผม เอ้ย ต่ออะไรหน่อย ใส่สวย ครูอ้อมมาแล้วครับผมหลังเรือมาแล้ว
ไม่เคยตกหมึกมาเลยหรอก
โอ้เสียงดังหน่อยครับผม
รอบหวานที่สุด สายหวานที่แท้ทรู
ปิดฝาเบรกนะครับ เดี๋ยวฝาเบรกตกน้ำนะ
ลงน้ำไปแล้วหวานจัด
หวานจัดครับผม
โอ้
ขาเค้นขาเค้น
คุณอย่าลืมว่าคุณมาตก
ขาเค้นขาเค้น
คือเสียงเราแบบ
หวานมากอ่ะ
คือตัวใหญ่มากอ่ะคือ
คือเสียงอลังการมากเลยนะ
ไซชิชัง
บอกว่าเฮ้ย
เยี่ยม
โอ้ไซโตครับผมสุดยอดไปเลย อุ้ย ตกหมึกเรากินอะไรกันครับนะก็นี่ไงโอ้ สุดยอดไปเลยนะ วาสนาจัดให้นะนี่ครับผม โอ้โห หนุมานทรงเครื่องครับผม ยี่ ด้วยแบบนี้เลยครับ ปั๊บ โอ้โหสุดยอดไปเลยนี่ก็พักทานข้าวเช้ากันก่อน จังหวะที่รอน้องโซดานะ อร่อยเชียว ทีเด็ดมากครับทีเด็ดมาก สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EGING Easy นะเดี๋ยววันนี้พี่พาไปตกปลาครับผม
ไป
วันนี้เราจะมา challenge กันนะ
ได้
จัดไปครับผม
เทรนเนอร์หน้าดำเนี่ย
เทรนเนอร์หน้าดำ เทรนเนอร์จากเพิกไม่มาดิทำไงอะครู ช่วงนี้หน้ามืดอยู่ครับกำลังขุดตาแตกอยู่ครับหลังเรือครับเทรนเนอร์
ตัวแรกก็หลุดแล้วครับ
ฮะอะไรนะ
ตัวแรกก็หลุดแล้ว
ทำปลาหลุดเหรอ อุ้ยตายแล้ว พร้อมไหมครับวันนี้ สุดยอดนะวันนี้นะ
ค่ะ
ลุยนะลุยแต่น้ำเช้านี่ลุยงานปลากันก่อนนะ
ตก ปลามันตกไงคะ
นี่แหละเนี่ยนี่แหละนี่แบบนี้แหละหย่อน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 เดี๋ยวก็กิน <laughs> โอเคนะใหม่ด้วยกันทั้งเรือนะวันนี้นะ
ค่ะ
ลุยกันนะ เขาบอกว่าจะมาตกหมึกนะที่ไหนได้พามาหลอกมาตกปลานะวันนี้นะ ต
แก้วอยู่เล้ย
องมีสละกลับบ้านนะวันนี้จัดไปครับผม
ค่ะ
โอเคครับไต่มาแล้วครับเอ้ยโดดน้ำครับไต่โดดน้ำครับตามสัญญานะ โดดน้ำนะครับไต่ ตัวแรกโดดน้ำครับผม ไต่มาแล้วครับไต่มาแล้วครับมาอีกแล้วครับ เรือนี้มาจริงๆครับ โอ้ยปลามาแล้วครับปลาขวาครับปลาขวา ไปแล้วครับไปแล้วครับป่วนคนอื่นแล้วครับ ไปแล้วครับไต่ไปป่วนแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวแรกมาแล้วครับ โอ้ยสละใสสวยใสสวย โอ้ยเต็มปากเต็มคำ สวิงครับสวิงสวิงอยู่ใส่ล่ะ ฮะ
ทำไตดู
ไต่ไม่เอาสวิงมา
ไม่ใช่จ่าเพิ่งนะครับ
เน่ โอ้ยโอ้ยมันสู้ครับมันสู้มันสู้
อ้างอิงมีอ้างอิง
โอ้ยกเลยสุดยอดไปเลยวู้ อ๋อกะลีซี ว้าหางเหลืองมาเลยครับผม
อาจีครับ ตรงงานวะ
ไอ้ตกงานไอ้ เห็น
ตรงงานวะ
ไอ้ ตกงานไอ้ เห็นตัวอยู่แล้ว ไอ้
กูสัญญาพิมพ์กูจะเป็นภาระของทีมงานอีกต่อไป วันนี้กูจะหมานมากบอกเลย
แผ่นแผ่น โอ้การปล่อยปลา ทีมปล่อยปลาก็มา เป็นไงไต เขาได้ตัวหนึ่งก็ไต ก็ทำหลุดเป็นไงครับไต
เหมือนวันนั้นเลย
สายหน้าเลยนะ
เที่ยวแน่นอน
แฮวเนี่ย
เที่ยวเนี่ย ใจโคตรดี
แทนแทน
เหมือนตอนโอนบ้านไหมครู
มันเถียงฉึกโอ้โห ไซส์สวยครับผม ไซส์โตโตสุดยอดไปเลยครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดไปเลยครับ โอ้ยมาแล้วครับโอ้ยท้องเรือท้องเรือ คู่ โอ้ย โอ้ย มาแล้ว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 
โอ้ยโดดแล้วกระโดดแล้ว
ทางนี้ครับผมทางนี้ครับผมไต่ทางนี้ครับผม
หลุด
เฮ้ยหลุดได้ไงไต่ ไอ้สุดยอดไปเลยวู้ ว้าวสุดยอดไปเลย วู้ฮู้ เต็มปากเต็มคำครับผม
ให้เอาเรือมา
ได้มาแล้วอีกแล้วครับ
เอาว่ะสีนี้เอาว่ะ
เอาวะเอาวะเอาเรื่องวะ
มาลายมาว่ะ
มาลายวะ <laughs> มาลายมาวะ
มาลายมาว่ะเฮ้ย ถ้าเป็น jigging จริงแบบ light jig จริงๆเนี่ย ก็จะปิดเบรกเลย
speed ทำยังไงครับ
ใช้ปลายคันให้มันสร้าง action ให้นะครับเวลาเราจะ speed
ครับผม
แต่อันนี้มันคือคันหมึก
ในการ speed ครับผม
มันก็จะสะบัดปลายคันได้หน่อย
อ๋อสะบัดปลายคันนะอันนี้ไปใช้เป็นคันหมึกนะ
ใช่ครับ
ใช้ยากไปเลย แล้วแบบ slow ทำไงครับครู slow
สโลก็ คล้ายกับ speed แต่ก็ให้ช้าลง
อ๋อหมายถึงว่าทำเราก็ได้การหมุนที่ช้าลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เราก็จะสะบัดปลายคันให้มัน เป็นจังหวะที่สูงมากขึ้น
อืมครับผม
หมายถึงว่าไม่ได้สะบัดถี่ๆแล้วก็จะ
อ๋อแบบนี้นะครับอ๋อ ก็เหมือนเราเจอหมึกนั่นนะครับแต่ว่าเราทำกันต่อเนื่องไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคสุดยอดไปเลยครับผมขอบพระคุณครับ
ยินดีครับผมยังเหี่ยวอยู่
ผม EGING Easy แน่นอนครับผม
ก็พบก่อนจะอ้วก
โอ้โหถึงพื้นเลยนะนี่
ลาใช่ไหม
เฮ้ยมันกินแปลกๆวะ
แน่ๆอย่างเงี้ย
ฮะ
กระเป๋าแน่ๆ
เออถึงพื้นอ่ะ <laughs> ไม่กระตุกกระติกเลย <laughs> เอออะไรวะน่ะ โอ้ยดึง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 
ดีซีหรือเก๋า
ปลาแบนๆน่ะ
โอ้ได้วัว
วัว ยอดไปเลย กินได้ไหม หรือปล่อย
แกงเผ็ดอร่อยมาก
แกงอะไรนะ แกงเผ็ดกินไม่เป็นวะ
เห็ดนะครับผม ขึ้นไปบนฝั่งแล้วก็ซื้อเห็ดไปแกง
สุดยอดไปเลย ได้ทุกสายพันธุ์ครับผมปลาวัวก็มา ไปเอาเตามาจะย่างวัวนี่ <laughs> นี่ได้ครับปลาเขาเรียกปลาอะไรครับครูปลาวัวนะ
บัวลายบัวลาย
ปลาวัวลายนะ
ระวังหนอกมันนะครับ
โอ้นอก
มันแหลมคมๆอาวุธมันมี
มันคมๆนะเหมือนไอ้นี่เลยครับ เหมือนเขาเรียกยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นยูนิคอร์น
ไป โตนะ
เดี๋ยวนะ
ไปโต
มากินของวาสนาต่อ
ไปโตนะ ไปไหมเดี๋ยวเอาขึ้นเรือนะ ไป ต้มเต็ม
เออติด
มาแล้วครับผม
เหมือนจะหลุดอีกเลยอ่ะตัวนี้
งั้น แคโรไลนาริก ไม่หลุดหรอกครับผม ปุ๊ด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 มาเลยครับผม มาแล้วครับผมขาวๆมาแล้วครับ
จ
เอชสุดยอดไปเลยวู้
ู
คืนมาเลย ตายหงตายหาแน่
ชิวเลยครับผม สุดยอดไปเลยครับผม
อืม
เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกมากครับผม โดนแล้วครับโดนแล้วครับ นาโซดาโดนแล้วครับ เจ้วู้สุดยอดไปเลย
ไม่เอาแล้วดา
ไม่แห้วแล้วรอดแล้ว
มีใครเห็นวาสนาไหมครับ
เอ๊ะใครเห็นวาสนาไหมนะ
ลอยน้ำไปแล้วมั้งครับ โอ้
ตายไหมครับ
ออกแนวละเอียด
นี่ฮะวาสนาทิพย์รันนะเขาจิ๊กกันอยู่นะโอ้โห โอ้อ้าวหมึกน้ำตั้มโดนครับผมหมึกน้ำเดือดครับผมมาครับน้ำตั้มมาแล้วครับสุดยอดไปเลยครับ3
เอาเราหมึก
2 1มาแล้วครับน้ำตุ้มมาแล้วครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม สีชมพูทำงาน โอ้สุดยอดไปเลยครับ
โคตรใหญ่อะครับ
สะเทินน้ำสะเทินบกเลยครับผม สุดยอดครับ ไซส์ไหนครับผมเนี่ย
ทิปรันครับผม
ทิปรันใช่หรือเปล่า <laughs> พามอุ้ยทางซ้ายทางขวาเลยครับ battle กันครับโอ้สุดยอดเลยครับ โอ้วัฒนาเข้ามาครับ
คนนั้นโดดน้ำครับ
ใครหลุดคนนั้นโดนน้ำครับ มาแล้วครับ น้ำโซดาขึ้นแล้วครับ
เอาแล้วหนึ่งครับ
แล้วครับฝาเบรกจะตกน้ำแล้วครับคันนี้ครับ
โดดน้ำครับเป็นการไปตกที่ใคร
อ้าวหิน แพมแพม สุดยอดไปเลยครับผม ว้าว
ไม่ตีไปฝั่งนู้นทำไมมัน
ไหนได้ปลาตัวแรกมาแล้วครับผม ไหนฮะปลาตัวแรกดูกันดูหน่อย โอ้ย
มีครีมงัดเบ็ดออกไหมอ่ะกินลึกมาก
<laughs> เข้าปากเลยครับผม
กินลึกมาก
ครับผมปลาข้าวเหนียว
ไหนอะปลาเราตัวไหนวะ
มาแล้วมาแล้ว โยนไว้ก่อนก็ได้โยนวางไว้ก่อนนะโยนไปเลยเก็บไว้ก่อนเออเอาละเดี๋ยวค่อยเก็บ ยกไปเลยเอ้ยโอ้โห ไม่แพ้กันครับผมสู้ครับแน่นอนเลยครับผม
มาแล้ววาสนา
วาสนาก็มาแล้วครับผม
น้ำบาย
ตึงตึง
แดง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 
แน่นอนเลยครับสุดยอดไปเลย ไม่หลุด หลุดโดน อีกาดำมาแล้ว วิ่งย้อนสายปะ หลุดเรียบร้อย ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร น้ำเดือดน้ำเดือดตีไปเลย ตำรวจน้ำเดือดครับชั่วโมงน้ำเดือดครับผม โอ้ยติดมาติดมาระวังครับ โอเค
นั่นไงฟิล์มแกให้
ปากบางนิดเดียว ปลาร้าบองอะ พามพาม โอ้โหตามมากัดโอ้เห็นเป็นตัวเลย
เห็นนั่นกางเกงในไปเลยจ้ะ
เออสุดยอดไปเลย
มาดูปลา
น่าจะตีไปฝั่งนู้น
โอ้ยฉันก็กัดเอากัดเอา เอาเหยื่อลงมา ได้อยู่ในกระเป๋าไอ้อยู่ใน
โอ้ยกัดจนเหยื่อบี้หมดเลยเว้ย
น้าก็ วิธีเลยแอน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนครับผมนาโซดาโดนแล้วครับผม โอ้มันเถียงมันเถียง
ขอด้วย
หมดเลยครับ
มันเถียงมันเถียงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หมดครับหมด
ยกเลยครับยกเลยยกเลยยกเลยปึ๊บว้าวสุดยอดไปเลยเนี่ย <laughs> หมานมากอ้าวมาอีกแล้ววู้ฮู้สุดยอดไปเลย
ครับ
ใส่สวยใส่สวย โดนแล้วครับ วาสนาโดนแล้วครับ ไมโครเหรอ ไปแค่โล อ๋อมาแล้วครับมาแล้วครับ
ลง
จูร่งจูร่ง จูร่งหรือเปล่า ยกเลยครับ
หมดแล้ว
เฮ้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยทำไมวาสนาหมานแต่ปลานี้ยังเลย
ไม่อ่ะเอาไม่ออกเหรอเอามือก็ได้เอามือจับกำหูงี้ดินี่นี่ กำหัวงี้แล้วก็เอามือจับตัวเบ็ด นั่นแหละแล้วก็เอามือจับที่ตัวเบ็ดแล้วก็ค่อยดึงตัวเบ็ดออกแค่นั้นเองอ่ะฝากด้วย <laughs> อาจจะ <laughs> โดนอีกแล้วครับโอ้โหหมานจริงครับ หมานจริงๆครับผม สุบ <laughs> งัดลอยสุดยอดไปเลยหมานจริงๆครับผม <laughs> เถียงเถียงครับเถียง
ต้องไอตัวนั้นน่ะ
นี่แหละ จูโล่งอีกแล้ว เฮ้ยหมานจังวะ
หมาจูลงเลยเฮ้ย
เออ
หมาจูเฮ้ย
หมานว่ะ เกาะข้างมาไงวะ
ดิ้นดิ้นดิ้นอ่ะ ได้อ่ะพูดเลย ไอตอนที่ได้ตอนที่แบบ
เรามันเทพสีขน <laughs> หมานสีขนมาก มาแล้วครับคาเค้นครับน้าอ้นโดนแล้วครับ
ไม่ถึงครับดีไม่ถึง
โอ้ยดึงออก
จับไกลๆแล้วก็ลึกด้วย
โอ้โหออกโอ้ยออก
แล้วถ่วงตะกั่ว
โอ้ยออก
เฮ้ยน้ำเดือด
โอ้ยออก
น้ำเดือดว่ะเฮ้ย
น้ำเดือดน้ำเดือด
เสียงน้องอ้นไง
อ้าวผมไม่ได้เอามาเหรอ ชิบหาย โอ้ยตัวหลังใหญ่ครับตัวหลังใหญ่
เดิมบ้างหรือว่า
เหลี่ยมเดิมครับเหลี่ยมเดิมเลย ออกมาทางแคบหน่อย สายสวยครับสายสวยมาแล้วครับ เกาะสีชังยังหวานเสมอ สนุกแบบนี้ได้ที่เรือไต๋ฟิล์มครับ
ติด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 
เต้นฟิวหลุด <laughs> ยังดิครูโอ
ยัง
้
โอเค
เอ้ยไต
ใจ โอ้ยไปก่อน
ตักที่ตักแล้วสวิง
นั่นไงกูว่าแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเลี้ยงไว้ก่อน
มันจะหลุดก็ตอนนี้แหละตอนเลี้ยงเนี่ยแหละ
อยู่นู่นอยู่นู่น
เร็ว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  ล้างไว้ก่อนเดี๋ยวดึงสูงเดี๋ยวหลุด
เฮ้ยโดดเยอะโดดเล็กโดดเล็กเบาเบา
หนวดเล็กระวังระวังหลุดระวังหลุด
เบาเบาเบา
โอ้ยนั่นไง โอ้ยนั่นไงหลุดจริงด้วยตาย
โอ้ยติด
เร็วเลยติดติด ไตปล่อยหมึกผมอีกแล้ว
อีกแล้ว
เสียดายเสียดาย
มันหนวดเล็กจริงขาดเลย
หนวดเล็กขาดเลย
ดึงมาแล้ว
ไว้นะอ้นถ่ายวิดีโอ ทำไมตัวใหญ่ๆไม่ถ่ายอ่ะ
ก็เอาตัวนั้นก็ใหญ่พอกันนี่ไงมาเดินมาเดินมา นี่ครับตัวนั้นหลุดแต่ว่าตัวนี้ยังอยู่ครับผมเป็นคู่กันเลยนะ
ตัวที่สอง
เอ้
ไซส์ตรงมือวันนี้เฮ้ยหลายตัวแล้ววันนี้ลืมไป
ใส่ตรงมือครับผม โอเคโอเค อ๋อตอนนี้ครับเข้าสู่โหมดมื้อเย็นนะนี่ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับ เป็นซาชิมินะ นี่ฮะเอาโทรศัพท์เข้าอีกกู ปะโถเอ้ย นี่ก็เข้าสู่โหมดมื้อเย็นครับผมแน่ ก็ผลปรากฏวันนี้นะในการแข่งขันนะครับ ระหว่างน้องทีมวาสนานะ แล้วก็น้าโซดานะครับ เป็นไงบ้างครับผลวันนี้
วันนี้ก็ ถือว่าเสมอกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเหมือนเด็ดอย่างละอัน
เนาะ ใช่วาสนาก็หมานหมึกมากวันนี้
ฟัง ใช่
ส่วน น้องโซดาก็หมานปลามากๆนะครับ ดูจากในคลิปได้เลยโอ้โห ทุกไม้ทุก step เลยทีเดียว
แต่ไม่โดนหมึกเลย
<laughs> ก็โดนนะแต่ว่าน้อยๆนะก็ยังมีแบบว่ายังแบบไม่โดนแบบ โตๆนะ
ใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจของ EgingEasy เดี๋ยวหนูพาพี่ไปตกหมึกเองค่ะ
แถม นี่ฮะตอนนี้
เสียดายไม่มีซีฟู้ด
ไม่เคยกิน
คนไม่เคยกินต้องกิน
จัดไปเลยครับผมต้องลองนะต้องลองใช่
ถ้ามีซีฟู้ดนี่
เออใช่
จะโดนป้ายยามากเลยนะเชื่อไหม
ใช่ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวลองดูอ่ะนี่
ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ
ครั้งแรกเลยนะปุ๊บ
โป๊ะ เน่เน่เน่ เน่เน่เน่ เน่เน่เน่
แบบนี้เหรอครับ
เจ้าอยู่นู่น เพราะคนละรายการ
ทำแม่ม เท้าดีมากเลยครับผม
จังหวัดที่คอม
โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ นี่มาแล้วครับไตโอ้โห สุดยอดไปเลยเอาคืนให้นะเมื่อกี้ทำหลุดนะ แหมน่ารักจริงๆเลยสุดยอดไปเลยครับผมติดต่อได้ครับผม 0957727416 ครับผม
มังกรพังงาดครับ
ได้ยาสุดยอดไปเลย
หนวดดึงมือ
เนี่ยสำหรับวันนี้เป็นผลประกอบการนะครับ
โอ๊ยมันมืด
ยกเอายก
ที่เราตกได้
โอเคนะหนึ่งสอง
ก็พอได้แบ่งกันทานนะครับ
รูปนะหนึ่ง
เอาไปทำกับข้าวกันเนาะ โอเค
A few moments later.
โอ้ยตอนนี้ครับ บรรยากาศปลาเผาแบบนี้
มีไดไอด้วย
สุดยอดไปเลย ขอได้รับความขอบคุณจากสัตหีบเฮฮาทัวร์ครับผม
เพี้ยนเลยกู กำลังจะดีอยู่แล้ว
นี่ฮะตอนนี้ครับ เนี่ยครัวจะทำ
วัน
เมี่ยงปลานิล
เธอหายลับไปจากดวงใจฉัน
ให้น้าอ้นได้ทานนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ใส่เนื้อปลาลงไป
หัวใจเธอนั้น
น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษนะครับผม
จะเหมือน
มีที่นี่ที่เดียวสัตหีบเฮฮาทัวร์ครับผม ดูนะครับควันตุยๆนะครับเห็นไดไอซ์ไหมครับนี่อยากจะให้เพื่อนๆได้กินมาก นี่ฮะได้มาแล้วโอ้โหวัตถุดิบเลอค่านะ ไม่มาบอกเลยว่าพลาดมากหน้าน้ำมนต์นะ <laughs> โอเคจวด